น้องพี่ปอบพี่ทีหน่อยปอบ
โอ้โอ
ปอบโอ้โอ
โอ้โอบอกเขาโอ้โอ
โอ้โอ้โอ
โอ้โหไปหอมแก้มเหรอ
ปอบปอบนี่
เออ
ดูเอาไหนปอบปอบยังไงลูกปอบปอบไง
โอ
ปอบปอบ้หน่อยเป็นไรอยู่เป็นเพื่อนกันนะโอ้ย
โอ้แต่เท้าถีบว่ะแต่เท้าเตะว่ะ
นี่เตะเลย
ดูดูดู
อ่ะโอ้โห มาเหยียบข้างๆด้วย
ใช่ใช่ใช่เขาปีนเป็น
เฮ้ยว้าย
ชอบมากชอบขี่พ่อพ่อมาก ดูน้ำลายดูน้ำลายโอ้โหยิ้มแป้นยิ้มแป้นแหลนพี่ธีสนุกไหมลูก อุ้ยหล่นแล้ว อ่ะ พี่ธีลงแล้วไงตาน้องมั่งตาน้องมั่ง น้องปีนไม่เป็นน้องปีนไม่เป็น อ้าวอ้วนปีนเป็นอ้วนก็ขึ้น เขาจะมาขี่มามี อ้าวไปนั่นพ่อว่างแล้วพ่อว่างแล้วไปหาพ่อเร็ว
แต่
เร็วเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วอ้าวเบาๆลูกไปขึ้นพ่อเร็ว
เอาอะ โอ้โห กัดพุงไหนแล้ว น้องพี่ป่ะ
น้องพี่เร็วๆไปขึ้นหลังพ่อเร็ว
มีไหมเร็ว
เขาขึ้นไม่เป็นคนเนี้ย
1 2 3ว้าว โอ้ โอ้โอ้โอ้
ไม่เป็นไร โอ้
เอา
อ่ะพ่อครับเดินหน่อยครับโอ้น้องล็อกเอวแน่เลยนะ
พี่ที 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 กัดเลยกัดก้นเลย
ยิงกัน อุ้ยพ่อกัดก้นว่ะว้าย ว้าย อ่ะไปกินข้าวกันนี่จะกินข้าวใช่ไหม นี่อ๋อยัง
พยายาม เปิดนะจะออกไป
เขาทำเป็นนะ
ไหน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าไปสอนเขา
ทำไงลูก
แต่เขาทำเป็นอ่ะ
ไง จะได้ออกไปนะ
ไม่เอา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 เขาใช้ตัวทั้งตัวเลยบีม
โอ้ โอ้ น้องพี น้องพีเรามาเล่นอะไรกันดีกว่าเนอะ อะไรทำหนูจะทำอะไรลูก หนูจะทำอะไร หนูจะไปไหนจะเอาอันนี้เหรอ จะออกไปจะออกไปเหรอจะออกไปเหรอคะไม่ได้มันล็อกอยู่ มันล็อกอยู่นะ เนี่ยดูน้องพีดิน้องพีไม่อยากออกไปเลยเนี่ยน้องพีอยากอยู่กับพ่ออยู่นะ อยู่กับน้องพีได้ไหมอยู่กับน้องพีได้ไหมอยู่กับน้องพีได้ไหม
ดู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 เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเขาทำอย่างเงี้ยถ้ามันไม่ล็อกอยู่มันออกนะ ดูสิ
เนี่ย
อ้วนทรงพลัง
น้องพีปอบพี่ทีหน่อยปอบ
โอ้โอโอ้โอบอกเขาโอ้โอ
โอ้โอ โอ้โอ้โอ
โอ้โหไปหอมแก้มเหรอ
ปอบนี่
<laughs> เออ
ดูเอาไหนปอบยังไงลูกปอบไง
โอ
ปอบ้หน่อยเป็นไรอยู่เป็นเพื่อนกันนะโอ้ย
โอ้แต่เท้าถีบว่ะแต่เท้าเตะว่ะ
นี่เตะ
ดูดูดู
ปอบดีปอบลูกไม่เอาไม่เหยียบไม่เหยียีบน้องพีไม่เอา
มือ น้องพ ไม่เอา
ปอบพี่หน่อยปอบพี่ทำไงลูกปอบโอ้รักๆหน่อยรักๆ
โอ้โอ
โอ้น้องมารักๆไง
พี่ธีรำคาญ
น้องมารักๆอ่ะรักๆพ่อแทนรักๆพ่อแทน
อันนี้เอาด้วยเอาด้วยเลียนแบบเนี่ยเดี๋ยวนี้เลียนแบบกันเร็วมากเลย
ไม่เอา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 ไม่เลียนแบบไม่เลียนแบบมานี่มานี่มานี่น้องพี่มานี่มา พี่ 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 พี่ทีมานี่
หาพ่อพ่อเร็วพ่อพ่อเรียกเร็วเร็ว
พี่ที
อุ๊ยอุ๊ยใครมาใครมาพี่ธีไปดูซิใครมา ไปใครมาใครมาไปดูซิ อุ้ยประตูเปิดหรือเปล่าเนี่ยน้องพีใครมาครับไปดูซิประตูเปิดไหม
ตัวเปิดด้วยจริงด้วย ใครมา อุ้ย หยุดแล้วประตูหยุดแล้วอุ้ยใครมา